สวัสดีนักลงทุนนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรายงานข่าวสารประจำเช้าวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนะครับ อย่าลืมในส่วนของบริการ Signal ทองคำสกุลเงินดัชนีหุ้นรวมถึงราคาน้ำมันนะครับนักลงทุนครับช่วงนี้ข่าวสารเยอะนะครับ ถ้าเกิดท่านใดคิดว่าเอ๊จะเทรดยังไงกันดีเนี่ยก็ลองเปิดโอกาสดูนะครับ ผมค่าบริการเฉลี่ยเนี่ยเพียงวันละ สามสิบเก้า บาทเท่านั้นเองครับนักลงทุนครับผม ทาง Things Market นะครับฝากประชาสัมพันธ์นะครับว่าในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนะครับจะมีการจัดสัมมนานะครับในหัวข้อหาจุดเข้าออกในตลาดง่ายๆนะครับด้วย Learning System ครับผมที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับท่านใดสนใจก็ขอเรียนเชิญที่เพจ Things Market ได้เลยครับถัดมาจะเป็นวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนะครับนักลงทุนครับตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบ นาทีเป็นต้นไปนะครับในหัวข้อสร้างรายได้จากตลาดการเงินเหมือนเดิมครับท่านใดสนใจก็ขอเรียนเชิญที่เพจของ Things Market Thailand ได้เลยนะครับ สถานการณ์ในช่วงเช้าวันนี้ครับนักลงทุนครับเรามาดูกันสักนิดหนึ่งครับผมตัวของสกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์เหมือนจะมีการปรับตัวกลับมาแข็งค่าอีกแล้วนะครับหลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะคุณมีข่าวหรือเปล่าครับช่วงเช้านี้ช่วงเช้านี้นะครับผมก็ต้องแจ้งตามตรงนะครับว่าอาจจะยังไม่ได้มีประเด็นอะไรหลักๆมากนะครับถ้าเป็นในปัจจุบันที่กระผมกำลังพูดอยู่เลยนะครับแต่ทีนี้แล้วเนี่ยข่าวในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาก็ถือว่ามีเยอะพอสมควรเลยหากทุกท่านยังคงจำได้นะครับว่าในช่วงเวลาประมาณสองทุ่มกว่าๆนะครับตอนตลาดสหรัฐเนี่ย ตัวของราคาทองคำและหลายสกุลเงินที่จับคู่กับ ยู เอส ดอลลาร์มันมีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับก่อนที่จะพลิกกลับขึ้นไปนะครับเพราะว่าเป็นการปรับตัวขึ้นตามสถานะตลาดเฉยๆครับที่ดัชนีหุ้นได้รับแรงหนุนนะครับแต่พอท้ายที่สุดแล้วเนี่ยการปรับตัวสูงขึ้นของในส่วนของสกุลเงินต่างๆรวมถึงราคาทองคำเนี่ยไม่ได้ขึ้นเพราะในเรื่องของตัวข่าวสารแต่อย่างใดนะครับตัวกราฟก็เลยมีการปรับตัวอ่อนค่าลงมาได้ทีนี้ผมก็เลยลองไปอ่านข่าวเบื้องต้นนะครับกับทางของ Investing นะครับผมทาง Investing ก็มีการแจ้งมาว่าในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับราคาทองคำเนี่ยหลังจากที่มีการปรับตัวสูงขึ้นไปก็มีการปรับตัวกลับลงมานะครับสืบเนื่องจากว่าการแข็งตัวของ ยู เอส ดอลลาร์ครับแล้วก็ถ้าเป็นคำศัพท์เขาก็จะเรียกว่าเป็น profit taking นะครับก็คือการปิดกำไรเทขายของทองคำนั่นเองฮะก็เลยทำให้ราคาทองคำเนี่ยมีการย้อนกลับมานะครับผมทีนี้ถามว่าเอ๊ะคุณแล้วทำไมตัวของ ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยมันกลับมาแข็งค่าได้นะครับจริงๆตรงนี้ก็ถือว่ามีปัจจัยเหมือนกันครับในเรื่องของตัวสภาวะตลาดที่ยังไม่ได้มีความคืบหน้าเกี่ยวกับข่าวสารที่ชัดเจนประกอบกับในเรื่องของตัวมาตรการการเยียวยาชุดใหม่ในสหรัฐอเมริกาครับที่ยังดูเหมือนว่าจะตกลงกันไม่ได้นะครับเพราะว่าอย่างในตัวรายละเอียดของตัวข่าวนะครับนักลงทุนครับ ตัวของนักวิเคราะห์เนี่ยเขามีการคาดมาเหมือนกันนะครับว่าภาพรวมแล้วเนี่ยตัวของมาตรการการเยียวยาเนี่ยน่าจะตกลงกันได้นะครับภายในสิ้นเดือนนี้ซึ่งอาจจะมีแนวโน้มว่าจะกดดันสกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์ได้แต่ในปัจจุบันนี้คือตัวข่าวหรือว่ามาตรการดังกล่าวเนี่ยนะครับยังไม่ได้ ตกลงกันมาอย่างชัดเจน ทีนี้ข่าวต่อมาครับนักลงทุนครับเดี๋ยวในวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับเขาจะมีการทำ video conference กันระหว่างทางจีนและสหรัฐอเมริกา คือเดี๋ยวจะมาคุยกันเกี่ยวกับการเจรจาการค้าระยะที่หนึ่งนี้แหละครับผมซึ่งจริงๆตัวนี้เนี่ยอาจจะเป็นผลดีให้กับในส่วนของออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์แต่ต้องย้ำก่อนนะครับทุกท่านครับต้องเป็นผลดีที่ ดีจริงๆนะครับต้องมีความคืบหน้านะแล้วถ้าเป็นผลดีกับออสเตรเลียนิวซีแลนด์เนี่ยคุณแล้วกับทองคำจะเป็นยังไงถ้าเป็นเรื่องระหว่างจีนกับสหรัฐนะครับเกิดมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นมาเนี่ยตัวนี้จะเป็นผลลบกับราคาทองคำได้เหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่ามีแนวโน้มที่จะไม่ดีเนี่ยสัปดาห์หน้านะครับในวันจันทร์จะมีโอกาสเปิด gap ค่อนข้างสูงครับเพราะว่าข่าวดังกล่าวเนี่ยมาในช่วงของวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับเราไปดูข่าวนอกตารางกันต่อครับนักลงทุนครับทางด้านของออสเตรเลียนะครับผมมีการรายงานมานะครับจากทางรัฐวิกตอเรียยอดผู้ติดเชื้อใหม่นะครับสามร้อยสามสิบเอ็ดรายครับผม ทีนี้ต่อมาครับนักลงทุนครับทาง เจ พี Morgan นะครับเขาบอกว่าเขาไม่ได้รู้สึกอะไรมากมายกับในส่วนของคำสั่งพิเศษของโดนัลด์ทรัมป์นะครับที่เพิ่งมีการประกาศใช้ไปในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับทีนี้มันมีประเด็นตรงที่ว่านะครับทางรัฐแคลิฟอร์เนียเนี่ยเขาออกมากล่าวว่าเหมือนกันว่าเขาไม่น่าจะทำตามคำสั่งของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้นะครับในเรื่องของการให้เงินสนับสนุนกับผู้คนว่างงานตัวนี้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับในตอนระหว่างการเซ็นกฎหมายตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าขอให้จ่ายให้กับคนว่างงานประมาณ สี่ร้อย ยู เอส ดอลลาร์ต่อสัปดาห์นะครับซึ่งใน สี่ร้อย ตัวนี้จะมี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่แต่ละรัฐเนี่ยจะต้องควักกระเป๋าตัวเองจ่ายให้ด้วยก็คือประมาณ หนึ่งร้อย ยู เอส ดอลลาร์จาก สี่ร้อย นะครับทางรัฐก็ออกมาบอกว่าเราผมว่ามันไม่ไหวนะตัวนี้เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราจะต้องมาจ่าย หนึ่งร้อย ยู เอส ดอลลาร์ต่อสัปดาห์แล้วก็ต่อคนเนี่ยมันจะทำให้นะครับเราจะต้องใช้จ่ายนะครับเพิ่มประมาณ เจ็ดร้อย ยู เอส ดอลลาร์ขออภัย เจ็ดร้อย ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ต่อสัปดาห์เลยนะครับทางผู้ว่ารัฐแคลิฟอร์เนียเนี่ยก็เลยออกมาบอกว่าไม่ไม่น่าจะทำไหวนะตรงนี้ครับผมก็ต้องมาติดตามกันนะครับนักลงทุนครับเพราะว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยสั่งมาแต่ทีนี้แล้วก็ต้องขึ้นอยู่กับทางรัฐด้วยว่าจะมีเงินเนี่ยจ่ายไหวหรือเปล่านะครับแต่ละรัฐก็ต้องไปจ่ายกันเอาเองนะโดนัลด์ทรัมป์นะครับมีการคอมเมนต์ต่อเหมือนกันว่าตอนนี้เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการเจรจาการค้าเฟส แรกเนี่ยเขามองว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่าเล็กน้อยมากเลยสำหรับเขานะครับดูแล้วอาจจะยังไม่ได้ค่อยให้ความสนใจกับตรงนี้มากมายเท่าไหร่นะครับนักลงทุนครับแต่ตลาดเนี่ยก็ยังไม่ได้ขานรับเชิงลบนะเพราะว่าหนึ่งตัวของดัชนีฟิวเจอร์สหรัฐในช่วงเช้ายังคงบวกอยู่นะครับประกอบประกอบกับในส่วนของตัววันสุดสัปดาห์นี้นะครับวันเสาร์เขาจะมีการเจรจากันนะครับตลาดก็เลยอาจจะมองว่าเออโอเคถึงแม้ว่าตอนนี้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เองเนี่ยอาจจะยังไม่ได้สนใจเกี่ยวกับข่าวดังกล่าวมากเท่าไหร่นะแต่ว่าภาพรวมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรารอไปดูการเจรจากันจริงๆดีกว่านะครับเพราะเขามองว่าน่าจะมีความคืบหน้าทีนี้นะครับก่อนจะจากลากันไปในช่วงเช้านี้นักลงทุนครับเรามาดูในส่วนของตัวดัชนี Wall Street หน่อยครับผมทางส่วนของตัวนะครับดาวโจนส์เนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้น หนึ่ นึ่งจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับตัวเพิ่มขึ้นเหมือนกันบวกเพียง ศูนย์จุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในขณะเดียวกัน NASDAQ นะครับมีการปรับตัวอ่อนค่าลงไปที่ สี่สิบสองจุดหกสอง จุดหรือว่าลบ ศูนย์จุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับผมทีนี้ถามว่า ตลาดเนี่ยทำไมถึงกลับมาปิดบวกได้นะครับก็เป็นเพราะว่าได้รับแรงหนุนนะครับจากการที่ทางทำเนียบขาวเนี่ยแสดงท่าทีพร้อมเจรจากับแกนนำในสภาคองเกรสอีกครั้งครับผมหลังจากที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยยังไม่สามารถบรรลุข้อตกลงเกี่ยวกับการกระตุ้นสหรัฐเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาได้ ในส่วนของตัว NASDAQ ครับนักลงทุนครับมีการปิดตัวเข้าสู่แดนลบเนี่ยเนื่องจากว่านักลงทุนนะครับเทขายหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีนะครับผมก็ภาพรวมก็จะเป็นในเรื่องของการ taking profits นะครับปิดกำไรเทขายก็ถือว่าไม่ใช่เรื่องแปลกแต่อย่างใดครับแต่ทีนี้นักลงทุนครับเราดูตรงนี้นิดหนึ่งครับมีสำนักข่าวเนี่ยเขามีการแจ้งมาว่าตัวของดัชนีนะครับตัวดาวโจนส์เนี่ยมันขึ้นกลับไปเนี่ยอยู่ในระดับเดิมอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนักลงทุนก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของการปิดกำไรเทขายนะครับผมเวลาที่ตัวผู้หุ้นร่วงหนักๆเนี่ยอันนี้มันจะส่งผลกระทบต่อตลาด Forex ของเราด้วยเหมือนกันนะครับยังไงก็ต้องฝากทุกๆท่านเอาไว้ด้วยนะครับในช่วงเช้านี้คือในส่วนของตัวสถานะตลาดเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปว่าถ้าเกิดว่าตัวหุ้นมันมีการปรับตัวร่วงลงเนี่ยก็ขอให้ดูแนวโน้มการเคลื่อนไหวของตัวสกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์ให้ดีๆนะครับเพราะว่ามันส่งผลกระทบกับราคาทองคำได้เหมือนกันครับผมเอาละครับนักลงทุนครับแล้วนี่ก็คือการสรุปข่าวภาคเช้าทั้งหมดนะครับเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกครั้งครับสวัสดีครับ